ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้มาแนะนำมาอีกแล้วนะครับผม ผม เออุปกรณ์ประกอบอาชีพเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับช่องทางติดต่อที่มันติดต่อไม่ได้นะครับ คลิปนี้จะติดต่อมานะครับ ให้ดูเฉยๆนะครับ ดูแล้วคิดพิจารณาเอานะครับผม เบอร์ผมนะครับ เบอร์นี้ผมจะไม่ติดต่อใครไปนะครับ เพราะมีหลายคนเอาผมไปแอบอ้างนะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเตาย่างซาลาแมนเดอร์นะครับ เตาย่างกิ้งก่าประมาณนั้นนะครับผมเตาย่างซาลาแมนเดอร์นะครับ ซาลาแมนเดอร์นี่จะเป็นตัวเหมือนกิ้งก่านะครับ มันจะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับผม อาศัยอยู่ ใกล้ๆก็แถวญี่ปุ่นก็มีครับผมเยอะนะครับ เก็บความรู้ไปด้วย นี่นะครับเป็นเตานะครับนี่ก็จะเป็นหัวอย่างนี้ นี่คือหนึ่งหัวนะครับ ราคาประมาณหมื่นสี่หมื่นห้านะครับ ตัวนี้จะตัวตัวตัวนี้จะยาวนะครับ แค่แค่เนี่ยไอตาข่ายมันก็ประมาณหกสิบเซนนะครับ เนี่ยถ้าถ้าสองหัวก็บวกไปประมาณ ประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ดนะครับผม ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม หรือว่าถ้าใครได้ถูกกว่านี้ก็ยินดีมากครับผม ยินดีด้วยนะครับ ที่ท่านได้ของถูกกว่านี้นะครับแต่พยายามราคาราคาเกินนี้นะครับ อันนี้เป็นแผ่นเลนนะครับ ท่านสามารถลอกออกมาได้นะครับ แต่ผมยังไม่ลอกไม่นี่ครับนี่ครับลอกมาได้ มีรูปทรงที่สวยงามนะครับ ตามสไตล์ของคุณนะครับ เดี๋ยวจะมีแผ่นนี้ให้ครับผมดึงออกมาแล้ว ชึบนะครับ อันนี้จะย่างพวกอะไรจะสวยนะครับผมมันจะ สวยเลยนะครับ เพราะมันเป็นไฟบนครับ นี่ครับย่างเสร็จแล้วมันจะสุกแรงนะครับ ย่างมันก็มาวางตัวนี้นะครับ วางโชว์ขายได้ข้างนอกเป็นกระจกครับผมลูกลูกค้าหยิบไม่ได้หยิบได้ตีมือแม่งเลยครับผมประมาณนี้นะครับผม นะครับปราศจากอยากให้ลูกค้าเลือกได้ครับวาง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 ไว้อย่างเงี้ย เขาไปเข้าเพราะเท่าที่ผมไปเห็นนะเขาจะย่างพวกปลาดุกย่างพวกอะไรฮะ มันสวยมากนะครับไก่ย่างเงี้ย มันจะไร้ควันด้วยไงครับเนี่ยครับ นี่อีกฐานนี้ก็นี่เยอะมากครับผมทาแต่ละอย่าง ฐานนี้ก็ออกมาได้อีกนะครับ ฐานนี้เอาไว้รองพวกน้ำครับใส่น้ำนะครับเคล็ดลับใส่น้ำเวลาเวลามันหยดอะไรหยดเนี่ย มันจะล้างออกง่ายครับผมสะอาด ดูสวยงามครับ นะครับมันดูใส่แก๊สนะครับ เป็นตัวปรับนะครับหมุนปิ้วๆนะครับ ชึบนี่ครับผม อันนี้จะได้เป็นปรับอากาศนะครับถ้าใครติดตามเตาเตาอบเบเกอรี่มาก็ น่าจะเรียนรู้กันได้นะครับถ้าไม่ไม่ติดตามก็กลับไปดูเองครับ เขียนอธิบายครับปรับไฟแรงไฟอะไรอยู่นะเนี่ย แต่ส่วนใหญ่ถามว่ามันจะมาปรับตรงนี้ไหมก็ไม่ค่อยได้ปรับตรงนี้แล้วครับเพราะเขาจะปรับให้พอดีแล้วนะครับ อ่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ อุปกรณ์ประกอบอาชีพก็ลากันไปก่อนนะครับ ใครที่อยากให้ผมรีวิวอะไรก็ติดต่อไว้ได้นะครับผมที่ไหนไม่รู้ครับผมใต้คลิปครับเดี๋ยวมาอ่านนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม อยากให้รีวิวอะไรก็ เขียนเม้นไว้ครับผมใต้คลิปครับ ถ้าว่างจะทำให้นะครับผม ถ้าไม่ว่างก็รอกันไปก่อนนะครับผม เพราะเดี๋ยวนี้ผมทำรายงานครับผมเป็นนักลงทุนนะครับ รับปรึกษาทางการเงินนะครับผม ครับ ถ้ามีเงินเยอะก็เกินก็เอามาให้ผมใช้บ้างก็ได้นะครับ โอเคครับผม ปรึกษาทางการเงินครับวางวางแผนทางการเงินครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ